สวัสดีครับ นี่ก็เป็น คลิปจากช่องของ ARMdotexe นะครับ แล้วก็กลับมาพบกันกับซีรีส์ชายหลังงอนะ The Crooked Man มันต้องเพิ่มเสียงนิดนึง
กด FN แล้วก็
โอเคเห็นแล้ว เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยมันจะเบาเกินนะ เกมนี้เนี่ยต้องอาศัยการฟังเสียงเพื่อหาปริศนาด้วยนะ ไม่งั้นจะลำบากนะครับ เราต่อกันเลยแล้วกันเนาะ ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงให้มากความนะ ใครแล้วเนี่ย เรารู้ว่ามี ของอยู่บนนี้ แต่เราอะยังเอาไม่ได้นะ ส่วนเนี่ยคือห้องน้ำ เพราะงั้นสุดท้ายเราก็คงต้องตามหาตัวของคนที่เราได้ยินเสียงก่อนฮะ เพราะเราได้ยินเสียงเหมือนคนวิ่งอยู่ในโรงแรมนะครับ ครั้งที่แล้ว ก็คือเดวิดเนี่ยเจอเรื่องแปลกๆในห้องนะครับ อันนี้เรื่องย่อนะ เจอเรื่องแปลกในห้อง และเดวิดก็เลยเดินทางมา ที่โรงแรมนี้นะฮะ เพื่อจะมาตามหาเจ้าของห้องคนเก่านะครับ แล้วก็อยากจะถามว่าเจ้าของห้องเก่าเนี่ยทำไมถึงทิ้งอะไรแปลกๆไว้ในห้องเยอะจังเลยอะไรแบบนี้นะ เสียงมันดังมาจากที่ไหนกันล่ะ เราต้องหาเองใช่ปะเนี่ย ห้องนี้ก็ไม่มี โอ้ไม่ได้เล่น จำไม่ได้แล้วว่าห้องไหนบ้างที่เปิดอยู่ห้องไหนปิดนะ
ไม่ไหวแล้วหิว รบกวน
ไม่สั่งอะไรกินอ่ะ
เอาเสียตังค์ มาม่า กรอบๆนี่แหละเหมือนเดียวพอแล้ว
ทำไมไม่กินเป็นไอ้ ยำยำเอา
เอาอย่างแม่
ตอนนี้เนี่ยต้องตามหาตัว เสียงที่มานะ แต่ว่ายังไม่เจอต้นตอเลย สรุปคือยังไงอ่ะ ต้องไปเจอตรงนู้นเหรอ ห้องนี้ไม่มี ห้องนี้เหรอ นี่ก็ไม่มี ในห้องสมุดมันก็ไม่มีแน่ๆ
อยากเข้ากล้องให้ก็ว่า อยากเข้ากล้อง
ต้องไปไหนเนี่ยตอนนี้เรามีของอะไรบ้าง <coughs> เรามีโทรศัพท์มือถือเรามีบุหรี่ มีไฟแช็กที่ยังไม่รู้จะใช้ทำอะไรเรามีกระดาษจดที่เจอใต้เตียงจากที่ห้อง เรามีเหมือนกับเป็นหนังสือกฎหมาย แล้วก็มีกระดาษที่เป็นเพลง มีกุญแจขนาดเล็ก มีกระดาษที่อยู่ซึ่งพาเรามาที่นี่ มี กระดาษ จดที่เจอในห้อง203คืออะไร อ๋อเป็นการพูดถึงเจ้าของโรงแรมแล้วก็ลายเส้นเนี่ยคือของพอนะครับเพื่อนเรานะ รู้สึกยังไงต้องไปทางไหนตอนนี้รู้สึกว่างเปล่าจังเลย เอ้ยหรือว่าอยู่ในตู้
มาม่าแต่ละรสเส้นมันไม่เหมือนกัน
ไม่มี เตียงมีไหมไม่มี อันนี้เราไปเอามาแล้วนะกุญแจนะ อย่างเงี้ยฮะเกม RPG เนี่ยเดินตามหาทางไปครับเป็นหลัก ทุกๆเกมก็มักจะเป็นอย่างนี้หมดนะครับ
มันก็ออกกึ่ง puzzle แบบ นั่นด้วยหรือเปล่า แบบ exploration
ตอนนี้คือยังหาเอ้ยเก้าอี้
อืม
เอาละคราวนี้ฉันก็ขึ้นไปบนนั้นได้แล้วขึ้นไปดูบนนั้นได้แล้ว คงไม่ขึ้นไปบนหลังตู้ ได้ตัวตัดลวด ตรงไหนนะที่มีลวด ไอประตูตรงนี้หรือเปล่าที่มีลวดอยู่ เนี่ยประตูเนี้ย เอ๊ะน่าเสียเปียโนเล่นหรือเปล่านะ มาจากชั้น2ต้องไปดูห้องเปียโน น่าจะห้องนี้นะ นี่ไง นั่นใคร
อืมกัน
ผู้หญิงนะดูจากชุดเนี่ยน่าจะเป็นผู้หญิงนะครับ ขอโทษนะคือฉันแค่เข้ามาแล้วแบบเห็นเปียโนมันดูดีก็เลยว่าจะเล่นคือฉัน เออขอโทษนะที่ฉันตะโกนใส่เธอ เธอฉัน am not on staff for the hotel or anything ฉันไม่ใช่พนักงานโรงแรมหรืออะไรหรอก
มันไม่ใช่
งั้นนายเป็นใครอ่ะ อ๋อฉันคือเดวิด ฉันมาตามหาคนอ่ะแล้วเธอล่ะ
ฉันคือเดวิด
ฉันเดวิดฉันชื่อเดวิดฉันชื่อซิซี่ ฮะซิซี่เหรอ แล้วเธอมาทำอะไรที่นี่อ่ะที่มันอาจจะอันตรายก็ได้ เธอรู้หรือเปล่าหมายถึงแบบที่นี่อาจจะมีอันตรายก็ได้นะ ฉันเคยอยู่ที่โรงแรมนี้มาก่อนน่ะแต่ว่าลืมบางอย่างที่สำคัญมากๆไว้ก็เลยกลับมาเอา อ๋อเข้าใจละแล้วเจอมันไหม ไม่อะกำลังหาอยู่นี่แหละ มันเป็นกล่องเล็กๆอะนะแล้วก็แบบมีพวก ทับทิมอะประดับอยู่ ฉันจะไม่ไปเด็ดขาดเลยถ้ายังไม่เจอมันอะ อ๋อเข้าใจแล้ว ขอโทษอีกทีนะสำหรับที่แบบไปตะโกนใส่อะ ฉันคงจะอยู่ที่นี่อีกสักพักหนึ่งเลยละเดี๋ยวฉันจะช่วยเธอหาก็แล้วกันนะ จริงเหรออ๋อนั่นวิเศษไปเลยงั้นช่วยฉันหน่อยนะ เธอก็ช่วยฉันด้วยแล้วกันนะถ้าเธอเจอผู้ชายอายุประมาณฉันอ่ะบอกฉันด้วยได้ไหม ได้ แล้วเราก็มีพรรคพวกนะ
ที่มันตามหาพรรคพวก
งั้น ฉันไปก่อนนะ เดวิด คุณเองก็ต้องระวังตัวด้วย น้องเดินเร็วเร็ว โอ้ย ฉันทำอะไรของฉันเนี่ยตะโกนใส่ผู้หญิงซะงั้น รู้สึกเหมือนตัวเองเป็นคนแปลกๆนะฮะ เหมือนกับประมาณว่ารู้สึกเหมือนตัวเองเป็นคนที่แย่มากโอเคตอนนี้เราต้องเอาตัวตัดลวดไปตัดนี่ไง There why allow the door knob
อยู่ๆไปตะโกนใส่ กระโดด
แล้วยังไงอ่ะก็ตัดนี่กำลังตัด ตัด ลวดด้วยคัตเตอร์โอ้โหเป็นคัตเตอร์ตัดลวดนะ อันนี้เป็นห้องของ staff นะครับก็น่าจะเป็นห้องของแบบคนดูแลเหมือนกับเขาเรียกอะไรอ่ะฝ่ายประชาสัมพันธ์ของโรงแรมนะ มีแต่ของอะไรเต็มไปหมดไม่รู้มีอะไรอยู่ข้างในนี่ก็เหมือนกันเหมือนกันหมด ถังขยะเต็มไปด้วยกระดาษที่ถูกแบบขยำ หนังสือ4ตอนได้หายไปอย่างลึกลับเลย ถ้าใครเจอกระดาษเจอหนังสือพวกนี้ ไม่เขาบอกว่ามี4ตอนของหนังสือนะที่หายไปอย่างลึกลับถ้าใครเจอหน้ากระดาษที่เกี่ยวกับไอ้4ตอนนี้ให้มาแจ้งที่เจ้าของโรงแรมด้วยนะครับ นี่สมุดจดนะครับ วันที่10เดือน8หรือวันที่8เดือน10ไม่รู้นะเดี๋ยว ประตูในห้องประตูห้องน้ำในห้อง106เนี่ยต้องซ่อมนะ แล้ว มีกุญแจอยู่ที่สมุดนะฮะ กุญแจที่ห้อง106โอเค อันนี้ห้องเจ้าของนะครับ เต็มไปด้วยหนังสือที่เกี่ยวกับพวกการลงชื่อแล้วก็รายละเอียดของลูกค้าอะไรแบบนี้ ส่วนนี้เต็มไปด้วยแมกกาซีนสำหรับนักท่องเที่ยว เข้าได้ไหมอันนี้ ไม่มีดอร์น็อบไม่มีลูกบิดประตู แต่มีเสียงอะไรอยู่ข้างในแน่ๆเดินไม่ได้ ฉันได้ยินบางอย่าง อยู่ในนั้น มีใครถูกขังอยู่ในเหรอ ฉันต้องหาวิธีเปิดมันแล้วสิ ก่อนอื่นเราก็ไป106ก่อนนะครับพอเราได้กุญแจ106มา1 0 1 2 3 4 5 6ไขเลย ห้องเหมือนกันหมดทุกห้องเลยนะครับ ในอ๋อนี่ไงที่ไปบอกประตูห้องน้ำมันเสียก็เลยแบบสามารถเข้ามาได้เลยแล้วนี่อะไร โอ้ลูกบิดประตูเหรอ อ๋อใช่เออจริงด้วย ในบันทึกมันเขียนไว้ว่าต้องมาซ่อมประตูนี่เหรอ ก็คือซ่อมที่นี่ มันจะใช้ได้กับประตูนั้นหรือเปล่านะ มันน่าจะคล้ายๆกันน่ะน่าจะลองดู หมายถึงประตูที่ห้องของ owner นะครับ กระจกขุ่นมัว น้ำในนี้ก็เป็นสีน้ำตาล นี่ประตูก็ไม่มี doorknob เหมือนกันนะไม่มีลูกบิดก็คือเขาจะเอามาซ่อมที่นี่แต่ว่ามัน สุดท้ายเขาก็ไม่ทันได้ซ่อมนะก็กลับแบบเกิดเรื่องอะไรขึ้นมาก่อนหรือเปล่าไม่รู้ แต่เนี้ยเราใช้ไม่ได้แสดงว่าห้องนี้เข้าไม่ได้ เช็คพวกนี้ด้วยชั้นว่างเปล่า ตู้ว่างเปล่านาฬิกาหยุดเดิน
ต้องไปใช้กับห้องโน้น ที่ได้ยินเสียง
ต้องไปที่ห้องสตาฟ นี่ มาดูกันว่ามีอะไรอยู่ในนี้นะ ติดลูกบิดประตูไปแล้ว ไม่ใช่ไม่เห็นนะมุมขวานั่นนะเห็นชัดๆเลยนะว่ามีทางลงอ่ะ แต่ว่าเราจะสำรวจจุดอื่นในห้องก่อนนะจะได้ไม่พลาดเผื่อมีข้อมูลสำคัญนะครับ เต็มไปด้วยนวนิยายนะโหชอบอ่านนิยายด้วยนี่อันนี้ก็เป็นข้อมูลของนักท่องเที่ยวกับแผนที่ ส่วนนี้คือหนังสือที่เกี่ยวกับ ผู้ดูแลของโรงแรม หนังสือประจำเดือนนี้ คดีปริศนา ไม่ต้องบอกว่าคดีแปลกประหลาดของดร. JQ กับมิสเตอร์กับนาย ธิดาไฮดี้ <laughs> น่าจะเป็นไฮดี้นะครับ
ไฮดี้เจอคิวกับไฮดี้ไง
ไฮเด้ คือฆาตกรน่าจะเป็นฆาตกรสองคนเหมือนกับว่า เจอคิวไฮเด้เนี่ยตามปกติที่ผมพอรู้นะคือเขาเนี่ยคือคนเดียวกันนะครับ แต่ว่าตัวไฮเด้เนี่ยเหมือนกับเป็นร่างมืดในจิตใจของเขาอาจจะมาจากการกินยาเข้าไปหรืออะไรสักอย่างนะครับที่ทำให้เขาสลับบุคลิกกัน ก็คือตัวเจอคิวเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างจะสุภาพเรียบร้อยแล้วก็มารยาทดีนะฮะแต่ว่าไฮเด้เนี่ย ออกไปทางแนวซาดิสวิปริตนะเป็นคนชั่วเป็นฆาตกรเป็นอะไรก็ตามแต่นะครับ เหมือนกับเป็นอสูรร้ายในกายมนุษย์ก็ประมาณแบบคนสอบบุคลิกนะครับ แต่เหมือนเขาต้องกินยาเอานะถ้าจำไม่ผิดนะผมไม่แน่ใจนะ ประวัติศาสตร์ของเขาเนี่ยมันมีหลายเวอร์ชันมากแล้วเวอร์ชันที่คนจำกันได้มากสุดเนี่ยก็คือเวอร์ชันของ Fate Grand Order นะครับ ซึ่งอันนี้อาจจะเป็นประวัติของ Fate Grand Order ก็ได้นะ เห็นนะฮะเนี่ย มันมีสวิตช์นะครับเราเหยียบได้แน่นอนแต่ว่าเดี๋ยวเราเอาไว้ทีหลังนะ ถังขยะ ที่ว่างเปล่า ลิ้นชักที่ว่างเปล่า และโทรศัพท์หนึ่งเครื่องนะครับอ่ะเราลองกดนี้ก่อน มีประตูเล็กๆที่เปิดไม่ได้นะ อาจจะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้มีล็อกอะไรนะแต่ก็เปิดไม่ได้นะ ก็ต้องกดอันนี้แน่นอนแกลกเลย
แน่นอน
แก๊กเลยดิอ้าว อ๋อต้องกดด้วยต้องกดเอง พื้นตรงนี้มันหลวมหลวมฮะหมายถึงมันเพเยออยู่นะ Stomp on it กับ do nothing ถ้า do nothing คือไปไม่ได้มันก็ต้องกระทืบ
กระทืบเลยเหรอ
ปัก ประตูเปิด แล้วในนี้จะมีอะไรรอเราอยู่ ว่าไปลองไปดูกันดีกว่า มันเปิดได้แล้วฮะ นั่นมันเป็นกลไกของประตูหรือไงกลไกของพื้นหรือไงเนี่ย มีบันไดด้วย ลงไปข้างล่างเหรอที่ไหนสักที่เลย น่าจะลองลงไปดูแฮะ
ว่าแต่พวกประตูกลไกพิเศษพื้นที่ลับ มันมีอยู่ที่ทั่วไปเลยไง
อันนี้มันเป็นห้องเจ้าของโรงแรมทำไมอ่ะมันก็มีได้เนี่ย
ทำไม ทำไมเกมไหนก็มี อยู่ทั่วไปเลย
จริงๆตามต่างประเทศอ่ะมันก็มีนะบ้านที่เขาจะทำกลไกทำประตูพวกเนี้ยเอาไว้สำหรับแบบเก็บของซ่อนของหรืออะไรเงี้ยก็มีแต่มันก็คงไม่ได้มีทุกที่หรอกแต่นี้มันเป็นเจ้าของโรงแรมเลยมันก็ต้องมีบ้างแหละอาจจะมีทางเดินใต้ดิน
ซ่อน
หรือไม่ก็เป็นห้องเก็บของห้องเก็บไวน์บ่มไวน์อะไรเงี้ยเป็นทางแบบทางลัด ไม่เห็นอะไรเลยอยากได้แสงชะมัด
ไม่เห็นน่าจะดีกว่า
มีไฟฉายไงไฟฉายน่ะ ใช้ไฟฉายกันเลย ชึบ งานใหญ่แล้ว
ไปถ่ายดีจังสว่าง360องศา
น้ำมันตะเกียง เต็มไปด้วยอุปกรณ์ที่ไม่ได้ใช้แล้ว กล่องไม้ เก้าอี้ที่ไม่ใช้แล้ว กลอง ฮะอดัมอ๋อถัง กลิ่นคล้ายกับแก๊สโซลีนน้ำมันแน่นอน ของทั่วไป กล่องไม้ เอาล่ะจ้ะ โอ้ เงาดำๆนี่แน่นอนนะครับ ชื่อเรื่องมันก็บอกอยู่แล้วว่าเราจะเจออะไรนะครับ นี่คุณเป็นอะไรหรือเปล่าล่ะทำไมคุณถูกขังในนี้อ่ะ
อืม ไอ้นี่มัน รูปหน้าปกเกม
เนี่ย คุณโอเคไหมเนี่ย โว้ เอาไม่ได้ต้อง
โอเคไหมหน้าดำปึ๊ด
ร้องโว้นะครับ โอ้โหมาแล้วฮะ คอหักเลยครับ ถอยไปนะอย่าเข้ามาใกล้ผม แล้วเราก็มีหน้าที่หนีขึ้นไปแน่นอนนะเพราะถ้าโดนจับก็น่าจะตายนะครับ อ้าว
อืม
วะ บ้าเอ้ยปล่อยปล่อย โอ้ยกด Z เพื่อ shake off จัดไปมันต้องปล่อยจนได้นะ
อ๋อโอเค มีทางอีเวนต์ด้วย
เหนื่อยครับเหนื่อยไม่ต้องทำเสียงก็ได้น่าจะรู้กัน นั่นมันอะไร คอมัน งอได้ด้วย ต้องไม่ใช่คนแน่ นี่ฉันเป็นบ้าไปแล้วเหรอ ไอ้เจ้านั่นมันไม่น่าจะมีจริงใช่ไหม ฉัน คงจินตนาการอะไรไปเองแน่เลยฉันคงจะเหนื่อย โอ้ยบ้าชะมัดรู้สึกแย่จริง ฉัน ชักสงสัยแล้วว่าซิซี่ทำอะไรอยู่แล้ว เธอเจอขอยเธอเจอหรือยังนะเอ้ยเธอเจอขอยเธอมาหาหรือยังนะเธอเจอขอยเธอเจอหรือยัง
ในการถามคำถามในคำถามเลย
ต้องไปตามหาซิซี่นะครับ แล้วซิซี่เนี่ยจะอยู่ที่ไหนนะครับตอนนี้ เราก็ต้องย้อนกลับไปดูตามห้องที่เราเคยเปิดไปแล้วนะฮะลองดู106ก่อนเลยเพิ่งเปิดไม่นานนะครับ ไม่มีนะครับ แล้วก็น่าจะ104มาที่เปิดได้ยังจำได้ไหม กระจอกมากนะที่จำได้นะคนทั่วไปคงคิดอย่างนั้นใครๆก็จำได้นะ ชั้นหนึ่ง
อยู่ดีก็เนิร์ฟตัวเองเฉย
ก่อนนะ แล้วเราค่อยไปหาชั้นอื่นนะตรงนี้ไม่มี แล้วก็05ไหมเปิดได้ไม่ได้ อ๋อนี่ก็ล็อก ก็ไม่ใช่05นี่ฝั่งนี้มันเป็นห้องอื่นโอเคแสดงว่าอยู่ชั้น2นะครับ เกมพวกนี้เนี่ยเขาจะทำ trigger กันเป็นจุดๆนะครับเพราะงั้นเราไม่ต้องไปคิดว่าเอ้ยเราจะต้องไปทำอะไรก่อนทำอะไรหลังนะฮะคือ ถ้าเขาบอกให้เราทำอะไรเนี่ยเราทำตามเขาบอกเลยครับรับรองเนื้อเรื่องเดินต่อแน่นอนนะแต่ถ้าไปพยายามหาเองค้นเองโอ้ย แผ่นดินไหวนะฮะนั่นมันซิซี่ อยู่ไหนเนี่ยอยู่ไหน ห้องสมุด ไม่ใช่ ไปไม่ทันแน่ถ้าเป็นเรื่องจริงนี่คือนี่ไง ฮะ ซิซี่เกิดอะไรขึ้น คือฉันไปที่หน้าต่างแล้วพื้นมันก็ ฉันจะทำไงดีอ่ะ จะไปรู้ไหมเนี่ย ซิซี่โดดมา อยู่น้ำมันอันตรายนะ แต่ว่าไม่ฉันทำไม่ได้ เดี๋ยวฉันร่วงอ่ะเดี๋ยวฉันลื่นนะ แล้วฉันก็กระโดดไม่ไกลขนาดนี้หรอก ช่องว่างมันกว้างไป นี่ไม่ใช่เวลามา คิดร้ายนะคิดลบนะ มันอาจจะถล่มลงไปตอนไหนก็ได้รีบมาเร็วเดี๋ยวจะจับไว้ แอกนะฮะ
แอกนั่นไง
นั่นครับย่าเอาจับไว้แล้วนี่ไงจับไว้แล้ว เกือบไปแล้วนะ เธอปลอดภัยหรือเปล่าซิซี่เจ็บตรงไหนไหม ซิซี่ ร้องไห้เลยฮะ น่ากลัวจังเลยนะฮะฉันกลัวมากนะแต่ไม่รู้จะทำเสียงร้องไห้ยังไง
<laughs> โคตรโคตรไรอารมณ์
ไม่เอาแล้วไม่ชอบความมืดเลยทำไมฉันถึงต้องมาอยู่ที่นี่อะไรประมาณนี้นะ
ก็ตัวเองมาเอง
ไม่เป็นไรแล้วซิซี่ฉันขอโทษนะฉันรู้ว่าเธอกลัว แต่ทุกอย่างปลอดภัยทุกอย่างโอเคแล้วล่ะไม่ต้องร้องไห้นะ
อ่า
ขอโทษนะ ฉันแค่กลัวแล้วก็สับสนอ่ะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ดีแล้วล่ะที่เธอ ไม่เป็นอันตรายอ่ะ แล้วคุณเจอเธอเจอสิ่งที่เจอเธอหรือยังนะ ดีที่เห็นคำว่าเดวิด <laughs> เธอเจอสิ่งที่เธอมาหาหรือยัง ยังเลย มันไม่ได้อยู่ในห้องที่ฉันเคยพักด้วยอ่ะ ฉัน สงสัยจริงๆว่ามันไปอยู่ที่ไหน มันน่าจะสำคัญมากเลยสิเธอถึงมาที่ด้วยตัวคนเดียวอ่ะ เอาจริงๆแล้ว เธอควรจะ เธอน่าจะยอมแพ้ไปนะ มันค่อนข้างจะไม่ปลอดภัยนะที่นี่ ฉันยอมแพ้ไม่ได้ฉันต้องหามัน มันคืออะไรกันแน่เนี่ย โทษทีนะที่ต้องถามอ่ะ ฉันแค่สงสัยอ่ะ เป็นของขวัญเหรอหรือว่า มันเป็นของขวัญจากแฟนฉันอ่ะ เป็นสิ่งสำคัญที่สุดในชีวิตของฉันเลยนะ นอกจากชีวิตฉันเอง เข้าใจแล้ว โทษทีนะที่ฉัน ทำตัวไม่ดีแบบมาว่าหยาบคายไอ้วอสรูดก็คือแบบขอโทษนะที่ฉันพูดอะไรไม่เข้าท่า ฉันก็จะช่วยตามหาอีกแรง คุณน่ะมาตามหาใครบางคนใช่ไหม ตอนแรกเรียกนายนะครับแต่ว่าดูแล้วอายุเขาน่าจะน้อยกว่านะดูจากโมเดลนะ ดูแต่มันอาจจะอายุพอกันก็ได้นะอันนี้ผมไม่รู้นะ แต่ว่าหลังจากที่เราได้รับการช่วยชีวิตเนี่ยจากเขานะเราก็ควรจะเรียกเขาว่าคุณแทนจะเรียกว่านายนะครับ ฉันไม่เจอใครที่นี่เลยนะ แต่ว่าคุณ บอกเรื่องของพวกเขาให้มากกว่านี้หน่อยได้ไหมอ่ะก็หมายว่าบอกฉันหน่อยได้ไหมว่าเขาเป็นยังไงครับ ฉันก็ไม่ค่อยรู้หรอก มัน ก็แค่รู้ว่าเขาเป็นผู้ชายที่อายุพอกับฉันน่ะ ฮะ คุณรู้เรื่องเขาแค่นี้แล้วคุณก็ยังมาตามหาเขาอีก คุณนี่แปลกจริงเลยนะเดวิด ฉันไม่ได้ มันมีบางอย่างที่จะถามเขาอ่ะ แล้วฉันก็ไม่รู้จักเขาไม่เคยเห็นเขาด้วยเพราะว่า เป็นคนแปลกจริงๆนะแต่ใจดีมากเลย ฉันคงจะเจ็บแน่เลยถ้าคุณไม่ได้อยู่ที่นี่อ่ะ ฉันจะต้องเจ็บมากแน่ๆนะก็คือแบบฉัน คงแบบบาดเจ็บสาหัสแน่ๆเลย ฉันรู้สึกซาบซึ้งจริงๆนะที่คุณช่วยฉันอะ ฉันควรจะไปแล้ว ดูแลตัวเองนะเดวิด แล้วเจอกันนะ อาจจะหมายถึงเขาจะกลับแล้วนะครับ แต่เขาบอกว่าเขายอมแพ้ไม่ได้นะ ก็ไม่น่าจะกลับเนาะ ส่วนเราเนี่ย ยังไงต่อล่ะ ตอนนี้ไม่มีเนื้อหาเพิ่มเติมอะไรเลยนะ คือไม่มีการใบ้บอกอะไรด้วยว่าเราต้องไปไหนนะครับ
ไม่เล่าให้ฟังด้วยนะว่าเจออะไรมา
ก็เดวิดคิดว่าตัวเองแบบไอ้นั่นไง
หลอน
ก่อนอื่นนะ อย่างแรกคือเราควรจะไปเช็คนะครับ ว่าไอ้นั่นมันยังอยู่ใต้นั้นหรือเปล่านะ เพราะว่าซิซี่เนี่ยยังตามหาของในนี้อยู่นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ย เราต้องมา run trigger ตรงนี้ด้วยนะ เดี๋ยวผมบอกนะ ผมเคยเล่นแล้วนะ มันจำได้เลือนลางนะครับ บางจุด นี่ไง เห็นไหม ประตูห้องใต้ดินมันเปิด ไอ้ตัวนั้นนะมันไปแล้วครับ แต่เราก็ยังกล้าลงมาได้
ต้องเปิดไฟ
มันต้องรอแป๊บนึง มันยังกดเปิดไม่ได้ ไม่มีแล้วเด้อ นั่นกุญแจทางไปต่อแน่นอน ตะเกียงที่มีสายไฟระโยงระยางนะ ถังขนาดใหญ่ ดูเหมือนพวกมันจะเป็นที่เก็บไวน์ นี่ มีอะไรบางอย่างตรงนี้ ได้กุญแจสีทองแดงมา บอน เอ้ย กุญแจบอนนี่เป็นสีทองแดงไหม copper เนาะทองแดง บอนนี่น่าจะเป็นสีบอนเลย กลับขึ้นมาข้างบน ตอนนี้ตัวนั้นไม่อยู่แล้วนะครับ อ่ะฮะ นี่ก็ได้เวลาสมควรนะครับ ที่เราจะหยุดคลิปเอาไว้ตรงนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ คนที่ติดตามดูช่องของ ARMdotexe นะครับ มันไม่ใช่ช่องของผมหรอก เป็นช่องของน้องนะครับ ก็ให้คนที่ติดตามอยู่แล้วเนี่ย ก็ช่วยติดตามผลงานของน้องชายผมต่อไปนะครับ ส่วนคนที่ผ่านมาเห็นแล้วบังเอิญอาจจะเลื่อนคลิปมาดูตอนจบ แล้วเห็นผมพูดคำนี้พอดีนะ ก็ขอให้ช่วย Subscribe นะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์นะฮะ แล้วก็ถ้าเป็นไปได้ช่วยดูคลิปให้จบนะครับ เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยระบบของ YouTube เนี่ย การจะหาเงินจากมันเนี่ย มันจะเป็นต้องใช้ระยะเวลาในการดูด้วยนะครับ คือชั่วโมงการชมนะครับ ถ้าเกิดว่าดูแค่ผ่านๆหรืออะไรอย่างเงี้ย มันจะไม่ขึ้นเป็นชั่วโมงการชมให้นะครับ คนส่วนใหญ่เนี่ยอาจจะยังคิดว่าการกดไลค์ให้เขาแชร์ให้เขาแล้วก็ Subscribe ก็พอแล้วเขาก็จะได้เงินนะครับ ไม่ใช่นะครับ ต้องดูนะครับ ดูระยะหนึ่งเลย มันจะเป็นต้องเก็บรอบชั่วโมงนะให้ครบนะ คิดว่าพวกยูทูบเบอร์ส่วนมากเนี่ยเขาคงไม่พูดนะฮะ เพราะว่าเขาไม่อยากจะเหมือนกับบีบคั้นคนดูนะครับ แต่ว่าในฐานะของคนทำงานนะฮะ ผมก็เข้าใจว่าการหาเงินเนี่ยมันยาก แล้วช่องทางการหาเงินผ่าน YouTube เนี่ย ตอนนี้มันเป็นทางเลือกที่คนจำนวนหนึ่งก็ใช้กันนะครับ แต่คนส่วนใหญ่ก็ยังเข้าใจผิดถึงที่หาเงินบน YouTube นะครับ ว่าแค่มี Subscribe เยอะ มีคนดูช่องเยอะๆเนี่ยก็พอ ไม่ใช่นะครับ ต้องดูตามเวลาด้วยนะฮะ ก็สำหรับ The Crooked Man นะครับ ชายหลังงอวันนี้นะ ก็ขอจบไว้เท่านี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมแล้วก็ดูมาจนจบนะครับ ขอให้ทุกคนหลับฝันดีนะฮะ มีความสุขกับค่ำคืนที่ยาวนานนะครับ อย่าให้มีอะไรงองอไปโผล่แถวนั้นนะครับ งั้น สวัสดีครับ